ติดตามข่าวสารนโยบายรัฐบาลมติคณะรัฐมนตรีและข่าวสารในประเด็นที่น่าสนใจในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและการพัฒนาประเทศในรายการ เก้าสิบสาม วาไรตี้ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา หกโมงเย็นหลังเคารพธงชาติทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และเพจ สวทเบตง News สำหรับในช่วงนี้ค่ะมาติดตามเรื่องของการลงนาม เอ็ม โอ ยู นะคะหนุนใช้ยางพาราในภาครัฐกันบ้างค่ะนายอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะได้เข้าร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ เอ็ม โอ ยู ว่าด้วยการส่งเสริมและสนับสนุนการใช้ยางพาราในภาครัฐค่ะโดยมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในพิธีค่ะพร้อมด้วยนางสาวณัฐริยาทวีวงศ์ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานายสุเทพแก่งสันเทียปลัดกระทรวงศึกษาธิการนายอนุกูลปิดแก้วปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และนายเพิกเลิศวังพงศ์รักษาการแทนผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยค่ะได้ร่วมลงนามความร่วมมือนะคะโดยมีผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาร่วมในพิธีอย่างพร้อมเพรียงกันค่ะด้านนายอรรถกรศิริลัทธยากรได้กล่าวค่ะว่าการเข้าร่วมลงนามในครั้งนี้นะคะเป็นการแสดงเจตนารมณ์ของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะที่พร้อมสนับสนุนการใช้ยางพาราภายในประเทศให้เกิดประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรมค่ะโดยเฉพาะในมิติของการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะซึ่งสามารถนำผลิตภัณฑ์จากยางพารามาประยุกต์ใช้ได้อย่างกว้างขวางไม่ว่าจะเป็นด้านโครงสร้างพื้นฐานสิ่งอำนวยความสะดวกด้านการท่องเที่ยวสนามกีฬาและอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยของประชาชนและนักท่องเที่ยวค่ะซึ่งความร่วมมือในครั้งนี้นะคะไม่เพียงแต่จะช่วยสร้างเสถียรภาพราคายางพาราค่ะและยังยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางแต่ยังเป็นการเชื่อมโยงการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากกับภาคการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะซึ่งจะช่วยสร้างรายได้อย่างยั่งยืนให้แก่ชุมชนและก็เสริมสร้างความเข้มแข็งให้เศรษฐกิจไทยในภาพรวมด้วยนะคะทั้งนี้ค่ะความร่วมมือของสี่กระทรวงและการยางแห่งประเทศไทยนั้นก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญค่ะที่จะได้ผลักดันให้การใช้ผลิตภัณฑ์ยางพาราในภาครัฐเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนอีกด้วยค่ะพร้อมทั้งช่วยส่งเสริมให้ยางพาราไทยเป็นที่ยอมรับในระดับสากลและขับเคลื่อนเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมของประเทศให้ก้าวหน้าไปพร้อมกันอีกด้วยนะคะ ติดตามรับฟังรายการ เก้าสิบสาม วาไรตี้ได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา หกโมงเย็นหลังเคารพธงชาติทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และเพจ สวทเบตง News